การสรรหา สมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน โดยให้ผู้สมัครเลือกกันเองไขว้กันมาในสาขาอาชีพต่างๆ ปรากฏเป็นข่าวยังไม่สะเด็ดน้ำครับ เพราะตอบสังคมไม่ได้ว่า คนที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา มีประวัติความเป็นมา การทำการทำงานพอจะไปทำหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ไปกลั่นกรองกฎหมายจากสภาผู้แทนราษฎร ไปคัดเลือกบุคลากรต่างๆที่จะเข้าไปทำงานในองค์กรอิสระเช่นไปพิจารณาว่าสมควรให้ใครเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดเป็นอัยการสูงสุดเป็นประธานศาลฎีกาเป็นปปช.เป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน เยอะแยะครับในองค์กรอิสระต้องใช้ผู้ ที่มีความรู้ความสามารถผู้ทรงคุณวุฒิครับจากสมาชิกวุฒิสภากลั่นกรองสรรหาคนพวกนี้เข้าไปทำงานในองค์กรอิสระ ให้มีความเที่ยงธรรมเป็นกลางในการที่จะ สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ในแวดวงของสังคมประชาธิปไตยของชาติบ้านเมือง แต่สวที่เลือกตั้งกันไปหมาดๆคำถาม question mark เกิดขึ้นมากมายครับว่า มีบางคน ประวัติความเป็นมาไม่ชัดเจน ไม่มีที่ไปที่มา รถชนตายก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นอกจากจะดูบัตรประชาชนกลับได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ข้อกังขาอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย จึงมีคำถามว่า ควรจะมีสมาชิกวุฒิสภาต่อไปหรือไม่ ประเทศไทย เหมาะที่จะมีสภาเดียวคือสภาผู้แทนราษฎรหรือจะต้องมีสมาชิกวุฒิสภาแบบการเลือกตั้งที่ผ่านมาหยกๆอย่างนี้ ถ้าเลือกตั้งประชาชนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เห็นเลยมีสภาเดียวดีกว่าครับ เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ก็มีสภาเดียวครับ มีสภาเดียว วุฒิสภามาจากพฤษภา สมัยในอดีต เลือกตั้งกันมาก็เคยเลือกตั้งปี 2540 รัฐธรรมนูญเลือกตั้งกันโดยตรงโดยพี่น้องประชาชนประชาชนรู้เห็นว่าใครควรจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาของเขาในจังหวัดของเขาแต่ในปัจจุบัน ไม่มีใครทราบครับ ไม่มีใครทราบคนควรจะได้ไม่ได้ คนได้ไม่มีใครรู้จักครับจะไปทำหน้าที่กลั่นกรองได้อย่างไรจึงเป็นปัญหาว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้สมควรจะเป็นสวสมควรจะเป็นวุฒิสภา ของประเทศไทยในรัฐสภาหรือจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร็วที่สุดไม่ให้มีสมาชิกวุฒิสภาถ้าจะให้มีสมาชิกวุฒิสภาต้องมีการเลือกตั้งโดยตรงจากพี่น้องประชาชนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ มาเสนอความคิดเห็นนะครับ